พระเอกก็แฮงหล่อโอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู อุ้ย เบิ่งหน้าผัวเจ้าของแน่ หน้าก็บานๆปากก็เปๆเฮ้ย บ่เป็นมีบ่มีหม่องเป็นตาเอา
คักทวะพรีเซนเตอร์ นมเป็นนม อุ้ยเอว คักทวะ คนใหญ่ๆนี่โอ้ยถือใจเสิร์ชคักเด้ เนาะ
หยุด เต้าเลยเต้าเลยเบิ่งเลยเต้าเบิ่งเลยดิปิดไว้ จิกลิกจกหลอก หาเบิ่งแต่ผู้แสผู้สาว
เว้ย
ไปเบิ่งเขาเห็นหยังเบิ่งคอยนี่ เห็นบ่คอยนี่คอยบ่ดีหมองใดคอยบ่งามหมองใดหน้าคอยก็งาม
อืม เอ้ย
นุ่มคอยก็มี ด่าคอยก็แหงไงเพี้ย เบิ่งคอยนี่ บ่ต้องเบิ่ง เจ้า
ข่อยได้ผัวต่างชาติมันยัง
โอ้ยไปเว้ารวบรัวเพิ่นจาโยงได้ผัวต่างชาติกันนะ
รวยมาเนี่ย
สร้างกล้าเปียวแท้
ได้หัวลูกเพิ่ม
จะได้กล้าเปียวลูกน้ำเขาหาก็มาเลี้ยงเอาสิว่าขายหน้าขายตาติบะเนี่ย
นั่นมันไม่ใช่ไหนไหนไม่ใช่เลย
เจ้าฟังออกว่าพี่น้องสิบ่ได้ดูหม้อฟังผู้เห็นมันเบาหั่นน่ะ
ไม่ใช่อยากเห็นลูกกับผัวเห็นไหม
ฮะ
เราไม่เห็นลูกกับผัวเห็นไหม
อยากเห็นลูกกับผัวกันบ่พะนะอยากเห็นอยู่คนต่างชาติกูอยากเห็น
เฮ้ย ฮัลโหล
โอ้จะฮัลโหลถอเอิญมาดีๆเนี่ย
คนต่างชาติ
โอ้ เอา ใช่ อ้าวมาเพื่อว่าปีเบียยังหอนรัดกันบัดเนี้ย
เสียงลงกับหัวเฮ้ย
เอาเสียงลูกกับผัวมึงกี่เนี่ย
หยัง
เจ้าไปเก็บผักมาแต่ยามใดเฒ่า ชีวิตนี้มีเจ้าผู้เดียวและเมียจ๋าที่ฮักข้อย นอกนั้นแมงปันหมาบ่
เอา แล้วข่อยเด้ข่อยก็ฮักเจ้าคือกันแหม
ฮะ
ข่อยก็ฮักเจ้าคือกันแหม
เอ้า
บ่แม่นเมียเจ้าเดะนี่
อีละมาแต่ยามไหน
มาแต่โดนแล้ว
เสียเสียใจหลายเด้อมุนหมดแล้วเนาะ
อิหยังมุน
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้ใหญ่บ้าน
โอ๊ยยาย เจ้าสิไปคิดหยังเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังข่อย ข่อยไปเก็บบักพริกซื่อๆ
บ่ต้องมาพูดถึงหรอก
หนูจื้น จ้า ช้างมีกี่ขา
สิบเจ็ดค่ะ
เอาทำไมหนูตอบสิบเจ็ด
เอาก็ครูบอกให้ตอบนี่คะ
ครูบอกตอนไหน
ตอนยืนอยู่นี้เด้
บอกว่ายังไง
บอกว่าให้ตอบสิบเจ็ดครั้งต่อไปอย่าให้พลาด ยังมาด่าหนูอีก
อีปอบมึงเอ้ยแปดบัวเก่ามันถึงเป็นสิบเจ็ดเข้าให้ตอบอันก่อนนู่น มึงมารับตาตอบยังไงช่างสิบเจ็ดขา
ครูเปลี่ยนคำถามแล้วบอกคะ
เปลี่ยนแล้ว
ว้าจิตใจหนูไปอยู่ไสวะ
ครูเขาถามว่าช้างมีกี่ขา
นั่นสิคะช้างมีกี่ขาแล้วครู
ถามครูตุ๊กตาสิ
ช้างมีสี่ขาห้ากับหาง
เอา ครูรู้ละเอียดวันนั้นทำไมต้องถามเด็กด้วยคะ ครูคะหนูขออนุญาตค่ะถามไอ้ที่เด็กไม่รู้หน่อยค่ะ
พอพอ
เดี๋ยวเถอะ นั่งลง กวนประสาท